ค่ะก็กำลัง on air ทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามนะคะ ทุกคืนวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอแบบว่า on air ออกมาแล้วแบบ feedback อะไรได้ตามกันบ้างไหมคะได้ตามกันบ้างไหมคะ
โห เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้วค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่แบบว่า support พวกเราเลยตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี หกแล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เนาะ
ค่ะก็จริงๆ พวกเราส่ง feedback กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้มันครึ่งเรื่องแล้วก็กำลังเข้มข้น ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบช่วยกันทั้งเทรนทวิตเนาะแล้วก็ส่ง feedback ต่างๆ ให้พวกเราใช่
เห็นบอกว่าแบบว่าพอมีกระแสออกมาแบบว่าเป็นมีมด้วย เห็นมีมกันบ้างไหมคะ
อู้ มีมเยอะมากเลยค่ะเรื่องนี้ด้วยความที่มันเป็น
เยอะ
comedy เนาะ
ค่ะ
คืออยากจะมีมุมเท่ๆบ้างเขาก็
เออ
cap แต่หน้าตลกลงมา
อืม
แล้วแบบว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสที่แบบดีใจไหมเพราะว่ามีมก็คือคนพูดถึงเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
ดีดีใจค่ะชอบชอบเป็นมีมอยู่แล้วชอบอะไรตลกตลกล่าสุดเป็นอัลปาก้าเฮ้ผมนี้เย่เอ
อืม
ค่ะอ่ะพูดถึงความเข้มข้นแล้วก็แบบเออมันจะแบบไปถึงเวลไหนอะไรไงบ้างคะ
ก็เข้มข้นมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลย ตอนนี้กำลังแบบเรียกได้ว่าค่อนข้างขม จากขมมันจะกลายเป็นหวานแล้วทีนี้พอหวานเนี่ยมันจะเลี่ยนเลย ก็ก็เรียกได้ว่าซีรีส์ไปสุดละกันค่ะ ตอนนี้ขมก็เหมือนจะขมสุดแล้ว เหลือหวานก็หวานสุดแน่นอนค่ะ
ใช่
อยากให้รอติดตามค่ะ แล้วก็เราบินไปถ่ายที่ญี่ปุ่นกันด้วย ก็เออรับประกันเรื่องแบบภาพสวยอะไรสวยคืออยากให้รอติดตาม
ไม่ไม่แกล้งคนดูเนาะแบบว่าน่าจะได้ฟินกันทิ้งท้ายส่งท้ายอย่างนี้ไหม
ได้ฟินแน่นอนใช่ค่ะ
ไม่แกล้งฟินจริงๆค่ะเรื่องนี้ใช่
อ่ะฝากหน่อยจะมีรอบพิเศษยังไงบ้าง
อ๋อใช่ค่ะวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ พวกเราก็มีงานเอ่อเป็น อี พี แปดเนาะที่จะแบบว่าเอ่อจัดที่ภาวลัยค่ะ
ใช่
ก็ตอนนี้บัตรก็ยังสามารถซื้อได้นะคะที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ค่ะ ก็มาร่วมดู อี พี แปด กับพวกเรา แล้วก็มีโชว์ด้วยแล้วก็เราวันนั้นเราก็เหมือนจะได้เอ่อพูดคุยกับแฟนคลับด้วยเออก็อยาก่
ใช ใช่มี benefit
ให้ทุกคนมามาใช่
ใช่ค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวยืนโพสสวยๆเลยนะ
ค่ะ
ได้